โอเคครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับสวัสดี เด็กเล็กเด็กแดนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนแต่งรถนะครับไม่ใช่สอนดิ สอนสอนไม่ใช่สอนนะครับ วันนี้ผมจะพาพาไปซื้ออะไหล่นะครับมีน้องถามมานะครับว่า พี่ซื้ออะไหล่จากไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปซื้อนะครับ เดี๋ยววันนี้พาทัวร์ map กันเลยละกันทำคลิปทัวร์ map เลยละกัน มีแต่ที่สวยนะครับไม่รู้จะทำปกยังไงดีวะเดี๋ยวไปคิดอีกทีแล้วกันนะครับปกคลิปนะ อันนี้ บนสุดนะครับมันจะเป็นที่ทำงานนะครับอันนี้ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับล่างสุดนะ โอเคครับเดี๋ยวผมพาทัวร์ map ก่อนเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะไปสอนเปลี่ยนสีรถนะครับ กอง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 ซ่อม bug นะครับตัวที เข้าไปเลยฮะ โอเคครับ แต่ อี พี ต่อไปผมไปลองเล่นภาคหนึ่งนะครับอันนี้มันเป็นภาคที่สองมั้งที่เขาอัปเดตมานะครับผมจะไปลองเล่นที่ ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ นี่นะครับเปลี่ยนสีรถนะครับแล้วก็เลื่อนดูเลยนะครับว่าจะเอาสีอะไร อันนี้กระป๋องสีนะครับ ที่ไปพ่นล้อแล้วก็ไปพ่น อะไรว่าที่เขาเรียกว่าอะไรกระโปรงนะครับที่ไปพ่นกระโปรงนะ เฮ้ยง่วงอันนี้อันนี้สีนะครับนี่นะฮะอันนี้สีแดงสีขาวนะ ซื้อก็กดอันนี้นะครับ สามพัน นะครับ สามพัน หรือ สองพัน นี่แหละ เปลี่ยนสีนะครับเดี๋ยวผมวงให้ไว้เล็กเดี๋ยวผมวงให้นะครับว่าเปลี่ยนสียังไงนะฮะ โอเคนะ อันนี้ผมเปลี่ยนสีเลยนะผมเอาสีแดงนะครับ กล่องมันบั๊กอะไรเนี่ยมัน โอเคเดี๋ยวผมพาไปลุยแมปกันเลยครับไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนนะครับขั้นแรก อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไปกันเลยนะฮะเดี๋ยว ตัดไปตอนที่ถึงเลยแล้วกันนะครับ ตัดเข้าป่าเข้าดงนิดนึงครับ โทษทีพอดีเชียน โอเคนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนถึงเลยแล้วกันครับร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ล่างสุดเลยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวตัดไปตอนถึงเลยเอาไม่เอาไม่ไม่ไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเปลี่ยนใจละ จะไปร้านน้ำมันแทนนะครับ ปั๊มน้ำมันนะครับล่างสุดเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปปั๊มน้ำมันก่อนนะฮะไปปั๊มน้ำมันแล้วก็ไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็เข้าเข้าไปที่ร้านอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะร้านซื้ออะไรนะครับที่พวงอะไร แล้วก็พวงอะไรหาอะไรล่ะพวงมาลัยไม่ใช่พวงมาลัย อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรจะจำพวงมาลัยไม่ได้เออพวงมาลัย แล้วก็พวกแม็กพวกฝากระโปรงพวกเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปซื้ออีกทีนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปเอ่อ ปั๊มน้ำมันก่อนครับโอเคครับเดี๋ยวไปตัดตัดไปตอนถึงปั๊มน้ำมันเลยนะครับ โอเคครับมาถึงแล้วเสียงอัดดูง่วงๆเนี่ยครับพอดีเพิ่งตื่นนะครับง่วงจัดเลยครับ โอเคครับแล้วก็ข้างที่เราจะเติมเข้าไปนะครับอันนี้ผมจะมาสอนเติมน้ำมันด้วยนะเอาอะไรเนี่ย ติดประตูนะครับเดี๋ยวปิดประตูก่อน เปิดประตูไว้ เอาอากาศเข้านะครับพอดีร้อนนะฮะ อ๋อ โอเคนะครับจอดนะฮะจอดจอดเอาเฮ้ยอะไรเนี่ย แต่มันมันเบรกไม่อยู่นะครับคันเร่งมันค้างนะครับ เดี๋ยวต้องผ่อนคันเร่งลงนะครับทำให้คันเร่งเลิกบักนะ เดี๋ยวผมไปลองเล่นภาคหนึ่งนะครับ อันนี้มันภาคสองมั้งที่อัปเดตมานะ อยากให้มันเปลี่ยนรถได้มันเปลี่ยนรถไม่ได้ทุกคน โอเคนะครับจับจับหัวจ่ายมานะครับแล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะ มันจะมีเงาให้บอกอยู่นะครับแล้วก็กด G A S อะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ กดเพิ่มเลขไปเลยครับเอาให้เต็มถังไปเลยนะฮะ เสียงง่วงๆเนี่ยนะครับก็ขอโทษทีนะฮะ ทำพยายามเสียงเข้มแข็งแล้วนะแต่มันง่วงเหมือนเดิมไปอะไรไม่รู้ สำหรับใครที่ถามว่าพี่สตาร์ทรถไม่ติดนะครับเดี๋ยวมาดูนี่นะ อันนี้เปิดไฟปิดไฟเดี๋ยวมาดูนี่เดี๋ยวผมสอนนะครับสตาร์ทรถไม่ติดถ้าใส่เกียร์ Y นะครับเกียร์หนึ่งนะมันจะสตาร์ทเอ๊ะมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับลิ้นพันขอโทษทีนะ มันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับใส่เกียร์ไว้นะครับมันจะสตาร์ทไม่ติดเลยเกียร์ไหนก็ช่างนะครับมันจะสตาร์ทไม่ติดครับต้องใส่เกียร์ว่างเท่านั้นนะครับนี่เห็นสตาร์ทไม่ติดเห็นไหม ทำยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ปิดเปิดใหม่ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับสวิตช์ปิดเปิดใหม่นี่สตาร์ทไม่ติดนะครับเราต้องใส่เกียร์ว่างนะครับ คนที่ถามมานะครับ เดี๋ยวรถติดอีกทีเดี๋ยวผมสอนประมาณ ท้ายคลิปแล้วกันนะครับรถติดแบบว่าพี่ไปไหนไม่ได้ครับแต่ผมสอนท้ายคลิปนะฮะ นี่นะครับอันนี้สตาร์ทติดแล้วนะต้องใส่เกียร์ว่างเท่านั้นนะครับอันนี้เบรกมือนะครับ ใส่เกียร์ว่างให้ได้นะครับอันนี้วิวนะ ต้องใส่เกียร์ว่างเดี๋ยวพาไปร้านสะดวกซื้อกันเลย สำหรับใครที่ถามนะครับก็ประมาณนี้นะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ หรือเป็นอย่างอื่นนะครับ ไม่เป็นอย่างอื่นแน่นอนแหละ วัดใส่เกียร์ค้างไว้นี่แหละ พยายามใส่เกียร์ว่างไว้นะครับ ทำบั๊กก็เหมือนเดิมครับกดคันเร่งค้างไว้แล้วก็ดู map นะครับเดี๋ยวมันจะบั๊กเหยียบคันเร่งให้เองนะแล้วก็แค่ใส่เกียร์ครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนถึงร้านเอ่อ ร้านขายของชำเลยนะครับ เดี๋ยวอยากออกเสียงซอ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 ซางไม่ถูกอ่ะโทษทีนะครับ ตัดไปกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนก็มาถึงแล้วนะครับร้านขายของชำนะ นี่นะครับร้านขายของเราเนาะเล็กๆกระทัดรัดน่ารักดีนะครับ เจริญแล้วรถไหลโอเคครับไม่เป็นไรปล่อยมันไปมันตกคลอง ไปตกจริงปะน่ะตกจริงด้วยเจริญเอาขึ้นได้ปะน่ะไม่เป็นไรครับ
ท้ายคลิปเดี๋ยวผมสอนนะครับสำหรับรถใครติดนะครับมันต้องใช้เงินนะครับประมาณห้าร้อยนะครับ นี่นะครับเอาจุดขาวๆนี่นะครับ ไปใช้ตาสร้างนะครับ เดี๋ยวมันจะมีตัวอังกฤษให้กดนะครับก็กดตัวอังกฤษไปนั่นแหละเดี๋ยวมันจะขึ้นเมนูอาหารอย่างนี้นะครับแล้วก็เลือกซื้อเลย อันนี้ขนมปังอันนี้อะไรไม่รู้อาหารแมวปะเนี่ย <laughs> โอเคครับอาหารหมาปะเนี่ยเหมือนเหมือนอาหารหมาเลยวะอันนี้กระป๋องนะครับ อันนี้โค้กอันนี้โค้ก โค้กโค้กซีโร่ อันนี้ก็น้ำเปล่าครับโอเคได้กินไปเลย เรารวย หาตังค์มาเหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวพาไปเล่นภาคหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองโหลดภาคหนึ่งมาเล่นกันดีกว่า มันโหลดในไหนวะ Google วะ ดูเหมือนกันเดี๋ยวผมไปหาโหลดมานะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ โอเคไปกันเลยทุกคนเฮ้ยขึ้นได้ปะเนี่ยโอเคขึ้นได้อยู่ โอเคครับเดี๋ยว ตัดไปตอนถึงร้านขายอะไหล่เลยแล้วกันนะครับ นี่ไม่มีอะไรมากแล้วต้องไปร้านอะไหล่นะครับ ร้านอะไหล่ก็อยู่บนนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมวงไว้ให้เนาะ นี่นะครับร้านอะไหล่เนาะ โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนถึงร้านอะไหล่เลยแล้วกันนะครับ โอเค let's go โอเคครับมาถึงแล้วเดี๋ยวลงทางลัดกันเลยนะครับทางลัดผมนะ เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวอย่างวะ เฮ้ยเบรกไม่อยู่ปะเนี่ยอยู่อยู่ โอ้เบรกไม่อยู่ใช่แล้ว โอเคนะครับลงรถไปเลยเรารีบๆหน่อยนะครับ อี พี นี้ ดูง่วงๆและรีบๆนะครับ คนดูจะง่วงตามกูไหมเนี่ย นี่นะครับแล้วก็จุดขาวๆตัวนี้นะครับ จุดขาวตัวนี้เห็นจุดขาวๆไหม นี่นะจุดขาวตัวนี้นะ ร้านก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมวงไปให้วงวงวงอีกแล้ววงแล้ววงอีกนี่แหละร้านเล็กๆตรงนี้นะครับเข้ามากันได้นะครับ ผมละขาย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 ของอยู่ตรงนี้นะครับ โปรโมทและล่าสุดที่ทำงานก็อยู่บนนะครับร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตก็อยู่ล่างนะครับ ที่ทำงานผมสอนไปแล้วเนาะนี่ครับ นี่ก็ล้อแม็กนะครับ ซื้อไปเลย นี่ล้อแม็กโอ้โหพันหนึ่งเลยเหรอวะ ตังกูจะพอไหมเนี่ย สี่ล้อนะครับที่จริงมันเอาสี่ล้อนะ เดี๋ยวนี้พันหกเลยแล้วกันเท่ดี อี พี หน้าเดี๋ยวแต่งดีกว่าอันนี้บอกนะครับ บอกเอ้ยชี้พันหกเหรอ จะพอไหมเนี่ย ร้อยอีกโอ้โหเจริญแล้วไม่พอนะครับ เดี๋ยวไปเอาเงินกันดีกว่า โอเคเอาเบาะขึ้นรถก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำปกตรงนี้แหละเดี๋ยวเอ่อปกคลิปนะครับเดี๋ยววาง พวกอะไรอะไรตรงนี้ไว้วงนี้เฮ้ยไว้ไว้ไว้ตรงนี้เดี๋ยวเอาเงินกันก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวมานะ โอเคทุกคน ตัดไปตอนที่เอาเงินมาเลยแล้วกันนะครับโอเคครับ โอเคครับก็เงินมาละเหมือนเสกมาเนาะที่ยังผมเสกมานั่นแหละครับ อันนี้การซนนะครับอันนี้ก็อันนี้อะไรนะครับอะไรพวกเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บของก่อนเดี๋ยวผมเอาไปเรียงไว้หน้าประตูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมจะทำปกคลิปนะครับ นี่นะ จะมาทำปกคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เอ่อ ทำปกโครงปกคลิปเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนนะครับว่ารถติดมันกลับเอากลับบ้านยังไงนะครับว่า reset ยังไงเดี๋ยวผมสอนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดไปเลย โอเคครับ นี่นะอันนี้เพิ่งทำปกคลิปเสร็จนะ เชี่ย นานจัดอะทำปกคลิปรอแสงนะครับ ต้องรอแสงในเกมด้วยนะครับ ถึงจะสวยเนาะ ดูนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรีทรง reset นะครับ อะไรก็ประมาณนี้เลยนะ ก็มาซื้อกันได้นะครับหมื่นหนึ่งอะงบอะหาให้ได้อะดูโฆษณาทำงานอะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาวาร์ปกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวพาไปทำรถติดกันดีกว่า เพื่อการสมจริงมากขึ้น ปิดไฟขอทาง โอเคครับ จับคันเร่งไปเลย สมมติรถติดนะอันนี้รถติดนะ ทุกคนไปอ่าอันนี้ผมก็มีประสบการณ์เหมือนกันรถติดที่มันทำอะไรไม่ได้ ผมก็ไปดูเหมือนกัน โอเคครับ มันก็จะติดประมาณนี้ เดี๋ยวผมลง ดูนะครับ นี่มันจะติดประมาณนี้นะครับ ห้ามเอาของขึ้นรถเด็ดขาดนะครับ ถ้าจะขึ้นต้องจำตำแหน่งให้ได้นะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน หรือรถติดตรงไหนจำตำแหน่งให้ได้นะครับ สมมติเอาไว้นี่นะ มันจะไม่กลับบ้านนะครับ มันจะไม่กลับบ้านกับเราด้วยนะครับ มันจะตกตรงที่เราติดนั่นแหละ นะครับ ของเนี่ยมันจะไม่กลับนะครับ นี่นะครับ กดตัวนี้แล้วก็อันที่ห้าร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นรถไปก่อน จำจำตำแหน่งไว้ให้ได้นะครับจำตำแหน่งที่เรา เอ่อที่เราทำรถติดไว้ให้ได้นะครับ เผื่อเผื่อของนะครับเผื่อของเราหล่นหายนะครับ มันจะหายตรงนั้นเลยนะครับ มันจะไม่กลับบ้านกับเรานะครับ โอเค เดี๋ยวกดกันเลยนี่ครับ นี่นะครับจะวาร์ปกลับบ้านอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูอะไรกันอะไรกล่องนี่นะครับ มันจะไม่กลับบ้านกับเรานะฮะ แต่ต้องจำไว้ให้ดีนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ อันนี้ผมจำได้นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนะฮะ ไม่เป็นก็ซื้อใหม่ก็ได้ครับ มันก็มาแต่รถกับคนนี่แหละครับ เดี๋ยวผมลองเอามอไซค์ดีกว่า อันที่สองมันคืออะไรวะ อันที่สองสองร้อยนะครับ กดเข้าไปอันเดิมครับ สมมติรถมอไซค์ติดอย่างนี้นะ กดเข้าไปที่เดิมครับ เดี๋ยวผมวงไว้ให้นะ นี่นะ สองร้อย เอ้า สองร้อยวับตัวเรานะครับ วับตัวเรามาบ้านนะครับ สองร้อย ไอ้ห่าต้องไปลองมอไซค์ด้วย เดี๋ยวไปหาเงินก่อนนะครับ เพื่อมาลองมอไซค์นะ โอเคครับ เดี๋ยวไปหาเงินก่อน โอเคครับ มาละ อันนี้สามร้อยนะครับ น่าจะมอไซค์ เฮ้ย มอไซค์จริงๆนะครับ ใครที่ทำมอไซค์ติดก็กดอันนี้ได้นะครับ อันนี้ร้อยห้าสิบโอ้ต้องไปหาเงินเพิ่มอีกไหมเนี่ย โอเคครับ อันนี้ผมเสกเงินมาแล้ว อันนี้เป็นเซิร์ฟ beta นะครับ ไปหาเงินก็ได้นะครับ หาเงินมันจะได้แพงๆนะครับ หาเงินมันจะได้แพงนะครับ รอบละพันนะ อันนี้อะไรวะ อันที่สี่นะครับ อันที่สี่นะ อันที่สี่อะไรวะ อันสุดท้ายเลยครับ อันที่หกปะ อันที่หกของนะครับ อาหารนะฮะ ร้อยหนึ่งนะครับ อาหารเสกมาได้นะครับ เต็มตู้เย็นเลย โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการระบบในเกมที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ ผมยิ่งงงๆอยู่ด้วย ยิ่งเออๆอยู่เพิ่งตื่นพอดี ลืมทำคลิปเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แหละทุกคน ไม่มีอะไรมาก วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ